ครับวันนี้ nontok จะพามาดูตัวนี้นะครับ กวางคริสต์มาสนะครับ กวางเรนเดียร์ อันดับแรกเราไปดู skill มันกันก่อนนะครับ skill ของมันเนี่ยผมดูแล้วค่อนข้างจะงงๆนิดนึงนะครับ อันแรกก็คือ skill ulti นะครับ เป็น skill ไร้ธาตุนะครับ skill ไร้ธาตุนี่ไม่ใช่ skill ธาตุปกตินะคนละอย่างกันนะไร้ธาตุนี่คือไม่มีธาตุนะครับ ตีเข้าหมดทุกธาตุนะครับ skill ของมันเนี่ย damage อยู่ที่สองร้อยค่อนข้างแรง น่าจะแรงกว่าตัว damage ปกติด้วยซ้ำนะ เพราะปกติ ulti ตัว damage ธรรมดามันจะสองมันจะประมาณร้อยห้าสิบนะครับ ตัวนี้ตั้งสองร้อยแล้วตีไร้ธาตุด้วย อันนี้ก็คือมันจะลบล้าง debuff เป้าหมายทั้งหมดนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจว่าไปลบ debuff เขาทำไม <laughs> ก็สมควรจะเป็นคริสต์มาสอยู่นะครับ ล้าง debuff ให้เขาด้วย เป็นแบบงงๆนะครับ แต่ ulti แรงเว่อร์ๆเลย ก็คือถ้าเขาติดมึนติดหลับติดชาอยู่อ่ะ มันจะล้าง debuff ก่อนแล้วค่อยตีนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือ <coughs> skill ธาตุปกตินะครับ จะเห็นว่ามันต่างกันนะ อันนี้เป็นไร้ธาตุ อันนี้เป็นธาตุปกติ skill นี้ตีธาตุผีไม่เข้านะครับ ตีธาตุต่อสู้เข้าแค่ครึ่งเดียวนะครับ อันนี้ก็คือ เราจะได้รับความเสียหายสะท้อนมาอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดนตัวเองก็คือตีเขาไปร้อยหนึ่ง สะท้อนกลับมา ยี่สิบ ประมาณนี้นะครับ ก็คือตีเขาแล้วเจ็บเองอะประมาณนี้นะ ตีเขาด้วยแล้วเจ็บด้วย ส่วนนี้ skill ธาตุพลังจิตนะครับ damage ร้อยหนึ่งก็คือ damage ค่อนข้างเยอะเลยนะ damage ร้อยเนี่ย แต่แต่ว่านะครับ เวลาเราเราโจมตีแล้วอะจะลด speed เราเองอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีผลสอง turn นะครับ ก็คือตีเขาแล้วเราจะหนืดลงอะช้าลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่เข้าใจว่ามันแปลผิดหรือยังไง มันไม่น่าจะใช่นะ ตีเขาแล้วตัวเองลดเนี่ย มันงงๆนะ <laughs> หรือมันจะทำเป็น nerf ลงมาเพื่อ balance เฉยๆเพราะ damage มันแรง แล้วก็มาอีกอันนึงเป็น skill ไร้ธาตุนะครับ อันนี้ก็คือจะเหมือนกับ ulti นะครับ จะลบล้าง debuff ให้เป้าหมายทั้งหมดนะครับ ประมาณนี้ครับ ทีเด็ดของไอ้กวางตัวนี้ มันอยู่ที่ passive นะครับ skill ติดตัว ก็คือจะลด damage ทั้ง เอ ที เค ทั้ง เอส พี ซี เอ ที เค นะครับ ของอีกฝั่งหนึ่งลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็หลังจากทีมศัตรูอีกฝั่งนึงโจมตีในสอง turn แล้วจะติด stun นะครับ ก็คือตรงเนี้ยผ่านไปสอง turn อ่ะ อีกฝั่งนึงจะติด stun ติดมึนประมาณนี้นะครับ stun ก็คือมึน ก็เดี๋ยวจะไปลองตีให้ดูนะ ตีได้เท่าไหร่สามล้านกว่า ไปหาเพื่อนผู้โชคร้ายกัน เพราะผมเล่นอย่างอื่นไปหมดแล้ว สามล้านกว่าเราลองตัวเดียวเลยนะ เราลองสัก อ่า แปดล้านก่อนแล้วกัน อ๋อผมลืมใส่เบอร์รี่ อันนี้เราจะไม่ auto นะ เราจะ ดู skill มัน อันนี้ประมาณนี้ อันนี้ skill ไร้ธาตุนะครับ ลบ debuff เขายังไม่มี debuff เอาไว้ก่อน อันนี้ลด speed speed ของเราเท่าไหร่ speed เราสามหมื่นห้า ของเขาสองหมื่น อ่าไปลองดูนะครับ มันจะลด speed เราไหม skill นี้นะ skill พลังจิต โป๊ะเข้าไป กากบาทลด speed จริงๆด้วย <laughs> เหยียดเค มันทำมาเพื่ออะไร <laughs> มีกากบาทที่หัวด้วย โอ้ วัยรุ่นอย่างเซ็ง อันนี้ได้รับความเสียหายสะท้อน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะลองตีดูนะ เลือดลดไหม อ่ะ สะท้อนเลือดลดมาหน่อยหนึ่ง เห็นไหมครับ เลือดลดลงมาหน่อยหนึ่ง ติดแช่แข็งด้วย ไม่จะ เดี๋ยวเราจะลองล้าง debuff ดูนะ โอ้ย อ๋อ โดนของไอ้นี่ อาเซ งั้นเราไม่ใช้ลด speed แล้ว เราใช้ลบ buff โอ้ติดโล่ สงสัยต้องใช้เบอร์รี่เคลียร์ครับ อันนี้เราลองดู ulti นะ เห็นไหมพอผ่านไปสอง turn แล้วเขาจะติดมึน แล้วเราก็จะไปล้างมึนเขานะ อันเนี้ย <laughs> ผมล้าง debuff เห็นไหมครับ เขาหายมึนเลย <laughs> เย็ดโด้ทำมาทำเพื่ออะไรวะ <laughs> เออ อันนี้ก็คือเราต้องอาศัยล้าง buff อย่างเดียวนะ แต่นี้ทีมผมยังไม่รู้จะจัดยังไงนะ ต้องค่อยๆดูอะ แต่เรื่องความถึกผมก็ถือว่าโอเคอยู่นะ นี่เขียนเขาว่าเขามีโล่ เราตีติดโล่ก่อนเนาะ ล้าง buff ครับ นี่ครับ เราล้าง buff ได้ เห็นนะ ตัวไหนมี buff เราก็ล้าง buff มัน เดี๋ยวดูก่อนว่าติดโล่ไหม อ่ะ ได้เหมือนกันนะครับ ติแรงแค่ไหนเชียว โอ้โห ถ้าทางจะยาวครับ ไปดีกว่า ผมต้องหาทีมนะครับ เดี๋ยวเลือกดูก่อนเอาทีมอะไรดี ไอ้กวางตัวนี้มันม่อนธาตุปกติใช่ไหม ใช่ไหม อ่ะธาตุปกติ บัฟธาตุปกติจะไม่มีนะครับ ต้องบอกกันไว้ก่อน ทีนี้เราก็จะไปเลือกตัวมาใส่กัน ธาตุปกติผมแนะนำให้เป็น เซเลบี้นะครับ เซเลบี้เป็นหนึ่งตัว แล้วก็ตัวอะไรที่ buff ไม่สนธาตุละ อ่าเจเนเช็คก็ได้นะครับ เจเนเช็คนี่มันจะเพิ่มทั้งทีมนะครับเดี๋ยวผมพาดู ก่อนนะ นี่ครับ skill buff ของมันนะ ไหนละอ๋อนี่ ก็คือไอ้เพิ่มป้องกันกับ damage อะ ถ้ามันต่างธาตุมันไม่ได้นะครับแต่มันจะดีตรงที่ว่ามีผลตีกระจายนะครับเหมือนเซตทันเดอร์อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้ประมาณนี้นะครับ เห็นนะครับ ตรงนี้คือมันไม่สนธาตุก็คือทุกตัวได้หมด ประมาณนี้นะครับแต่ไม่เอาดีกว่าเปลี่ยนดีกว่า เอาตัวอะไรดี กระดอนดีกว่าถึกๆหน่อย เนาะ ผมใส่ดูตีนไหมเปล่าดูก่อน ดูตีนสอง turn ใส่แอปเปิลไม่หน่อย กันมันตาย แล้วบี้อ๋อใส่ไปแล้ว โอเค เปลี่ยนตัวช่วยป่ะ นี่ สิบสองล้านโอเคไปกันครับ หาเพื่อนผู้โชคร้ายกัน เรามาสิบสองล้านแล้วนะ เราก็ตีกับสิบสองล้านก่อนเนาะ อุ้ยลิงไฟซะด้วย ข้อดีของการ์ดอนก็คือเวลามันเปิด buff อะ เราจะได้ป้องกันเพิ่มด้วยนะครับ ได้ทั้งทีมครับ ผมไม่แน่ใจว่ามัน bug หรือมันอะไรนะครับแต่มันจะได้ buff กันไฟด้วย เอ้ย buff กันน้ำไม่ใช่ buff กันไฟ นี่เราก็ ดูด buff ล้าง buff ก่อน อ่านี่เดียวไป มึนไหมครับ เราเล่น skill ดินนะตีลิงให้ตายก่อนนะ อาลิงให้ตายไปก่อน เพิ่ม damage ครับ ลิงตายแน่ อ้าวไม่ตาย เซโทโอปะเนี่ย ไอ้ buff buff อมตะแน่เลย ดูด buff ได้ไหมล้าง buff ได้ไหมดูก่อน นี่อ๋อลบล้าง debuff ไม่ใช่ล้าง buff นี่สะท้อน ลบล้าง debuff <laughs> แม่เจ้ามาติดโทโออยู่ด้วย ตายไหมล่ะ เกือบตายไปสิ ตายไหมล่ะ อ่าติดมือครับติดมือติดมือกันหมดครับ นี่ครับข้อดีของมันก็คือมันจะติดมือครับ อ่ากลางโลกครับตีหัวเข้าบ้าน บัฟก่อน เรากลัวตาย อันนี้คือ ลบล้าง debuff นะครับโจมตีสองร้อย ลองเลย ตายไหม อ่า นึกว่าจะไม่ตาย <laughs> อ่า ulti ดิน ไม่เอา อ่าไม่ใช้ วิกตาย มีอะไรน่าใช้เนี่ย ลองดูสะท้อนตัวเองนะแรงแค่ไหน อ่ะก็ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ถือว่าโอเค นี่ ลืมใช้เลย <laughs> อันนี้อะไร ลบล้าง debuff ลด speed ไม่อยากจะลดตัวเองเลย สะท้อนความเสียหายดีกว่า โอ้ย ก็จัดว่าลำบากเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ กลางโลก บัฟอีก บัฟอีกอ่ะมันลงมาแล้ว เราตีก่อนเนาะได้เปรียบหนึ่ง สอง แล้วก็ ซ้ำเข้าไป <laughs> ผ่านได้ผ่านได้ ต่อไปก็ไปดูกันที่ สิบสามล้านนะ เอาตัวไหนดี อ่ะลองดูสิบสามล้าน ก็ถ้าเกิดว่าไอ้กวางตัวเนี้ยไอ้กวางเรนเดียร์ตัวนี้นะทำเป็นตัว damage ก็ทำได้นะครับเพราะ damage มันแรง แต่ข้อเสียของมันค่อนข้างเยอะ บอกไว้ก่อนเลย เรียกว่าเอามาทำเท่ๆดีกว่าครับ จะล้าง buff ก็ไม่ล้าง buff ผมงงใจกับมันมากเลย เคโร่ไปก่อน สามอาซีให้ตายไปก่อน อันตรายเรา อันนี้ลองดูไร้ธาตุนะ ว่ามันตีเข้าหรือเปล่านะครับอันนี้เป็น skill ไร้ธาตุนะ เห็นไหมครับตีเข้านะครับแต่ถ้าเป็น skill ธาตุปกติตีไม่เข้านะ ตายไม่ได้พิษ เกือบแย่เกือบแย่ งั้นเราต้องไปตี นี่เล่นโฮโอก่อนเลย บาวิว <laughs> เล่นโฮโอก่อนเลย เดี๋ยวเราค่อยเอาตัวช่วยกระหน่ำมันเข้าไป ตัวช่วยได้กี่รอบแล้ว โอ้โห บัฟยาวเหยียดเลย ไอเนี่ย มาชาโดอ่ะ ก็อย่างที่บอกครับข้อดีของมันคือมีแค่ทำให้อีกฝั่งติดมึนในสอง turn ครับ แค่นั้นเอง อ่ะ ได้แล้ว หนึ่ง สอง แล้วก็สาม ไม่ตาย โอ้ย เราเนี่ยเดี๋ยวตายไหม เรียบร้อย สีมะกองดอง เอา แข็งอีก บัฟก่อน บัฟก่อน เดี๋ยวเราตาย เราจะตีโฮโอครับ เราจะตีโฮโอครับ ตายไม่ได้ เอาใหม่ เอาใหม่ นี่ผมรอบังกิรัตผมเต็มนะ สามรอบ น่าจะเอาอยู่แหละ อุ้ย บัฟก่อน สองรอบแล้ว อุ้ย เราจะตายก่อนไหมเนี่ย ลด เอ ที เค ก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราตาย เอาเป่าเข้าไป หนึ่ง สอง สามอีกที ไม่ตายอีกครับ สงสัยต้องสามดอกอะถึงจะตาย อุ้ย เอาจนได้ เอาจนได้ อ่าเหลือตัวเดียวแล้วครับ ลบล้างดีบัฟ <laughs> ไงเราใจดีด้วย ใจดีล้างบัฟให้ด้วย อุ้ย นี่ครับ ถ้าเป็น skill ธาตุปกติตีไม่เข้านะ ลดป้องกันมันก่อน อุ้ย เกือบตาย เกือบตาย โอ้ย เรียบร้อยครับ ชีมากองดอง เรารออีกทีหนึ่ง ยิงลด damage buff ก่อน ลดป้องกันไปอีกทีหนึ่ง นี่เราก็กระหน่ำเข้าไป หนึ่ง สอง ลดป้องกันเข้าไป ลดป้องกันเข้าไปอีก แข็งแข็ง น่าจะหมดเวลาครับไปดีกว่าเนาะ สงสัยคงต้องเปลี่ยนทีมนะ <laughs> ก็คงจะเห็นภาพนะครับผมบอกเลยว่าไอ้กวางตัวเนี้ย เป็นตัวที่ไม่น่าเอามาเข้าทีมนะครับ บอกเลย เอามาใช้ทำ อะไรก็ ลำบากครับ แต่เล่นใหม่อาจจะได้อยู่นะ แต่ข้อเสียของมันนะค่อนข้างเยอะ อย่างนี้ดีกว่า เอาไปลองแก้มือกับเพื่อนเมื่อกี้ทีนะขออีกรอบ ไหนแล้ว นี่ไง เราน้อยกว่าเขาล้านนึงนะ นี่ skill ดิน ทำอะไรได้มั่ง ลบล้างผลธาตุไฟ buff ไฟ เราก็ตีตัวนี้ ตีอาซีให้ตายก่อน นอนนี่ไร้ธาตุเราก็ตีไร้ธาตุเลย นี่ skill ไฟ ใส่เข้าไป เราป้องกันเข้าไป ไร้ธาตุ ไร้ธาตุอีกที ใกล้แล้วใกล้แล้วมาเชโดใกล้แล้ว เอาไปก่อนเดี๋ยวก็ออกมา อันนี้ skill ดิน นี่ไง ลดป้องกันเข้าไปอีก ตีไร้ธาตุเข้าไป ติดโล่ <laughs> ลดป้องกันเข้าไป เอาละมาแล้ว เป็นไง หน่อยเดียว <laughs> โอ้ย บักหอยหลอดเลย อ่ะต่อไปก็เหลือตัวเดียวแล้วครับ มังเข้าไป ตีไร้ธาตุอ่าผ่านได้ครับ ที่ทีมเราเท่าไหร่นะลืมดู ก็คงจะเห็นภาพแล้วนะครับแทบไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับสำหรับอีตัวนี้นะสิบเอ็ดล้าน เห็นไหมพอเรามีตัว damage เพิ่มขึ้นเราก็ชนะได้เห็นปะ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับกวางตัวนี้ อ๋อลืมให้ดู ลืมให้ดูลืมให้ดู นี่ครับ อันนี้สายฟ้าผมรีไว้แค่นี้นะไม่ได้ใส่ skill ลึกลับ ผมใส่ไว้แค่นี้นะครับ เขาเน้นถึก ไม่รู้จะถึกไปทำไมเหมือนกัน <laughs> ตีบวกไม่ได้ตีนะครับ ยีนไม่ได้อัพ ประดับ ประดับประดับ นี่ผมใส่อันนี้ไว้ เพื่อเพิ่มโอกาสมึนแต่มันก็ไม่ค่อยมึนนะ เพราะพอมันมึนปุ๊บอีตัวนี้ก็ล้างล้าง debuff ให้เขาอะ <laughs> บอกเลยไม่มีประโยชน์ครับสะสมอย่างเดียวครับตัวนี้ ครับก็จบแค่นี้นะครับสวัสดีครับผม